สถานีวิทยุมก.ให้ความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต ต่อจากนี้ไปท่านจะได้รับฟังรายการห้องสนทนามก.ดำเนินรายการโดยทีมงานสถานีวิทยุมก.
ฟังวิทยุมก.แล้วได้ความรู้
ทั้งเรื่องการเกษตร เรื่องสุขภาพ อยากฮื้อหมู่เฮาเจ้าเหนือ
ฟังกันนักๆเจ้า
ก็มีทุกเรื่องราวเกี่ยวกับการเกษตร
วัฒนธรรมท้องถิ่นมาร่วมกันร่วมมือพัฒนา
การเกษตรไทยเด้อพี่น้องเด้อ
รายการดีมีสาระ
พัฒนาเราชาวเกษตรได้
รายการพันนี้คนใต้ชอบจัง
พวกเราเป็นแฟนตัวจริงของสถานีวิทยุมก ฟังแล้วได้ความรู้ได้เพื่อนทางอากาศด้วยค่ะ
เรารักวิทยุมกนะคะ
สถานีวิทยุมก สถานีวิทยุเพื่อการเกษตรและบริการสาธารณะ เรามุ่งมั่นให้ความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต
เปิดมุมมองใหม่กับหลากหลายแนวคิดแลกเปลี่ยนภูมิปัญญาวิถีชีวิตผสมผสานเป็นนวัตกรรมความรู้อันล้ำค่าส่งตรงจากทุกภูมิภาคผ่านช่องทางสนทนาในรายการห้องสนทนามกเราติดอาวุธทางปัญญาเพื่อคุณพัฒนาคุณภาพชีวิต
สวัสดีเจ้าท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมกุตันปิกมาพบกับรายการห้องสนทนามก กู้วันการและก็วันพัด สิบสามนาฬิกาโดยประมาณนะเจ้ากับทีมงานสถานีวิทยุมก มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ท่านอาจารย์สุนันท์ละอองศรีผู้ดำเนินรายการข้าเจ้าแสงเทียนเนียมทรัพย์ร่วมดำเนินรายการก็คงจะพบกับเรื่องราวเกี่ยวกับพืชให้กันเดี๋ยวสักกรรมไปพบกับวิทยากรกันนะเจ้าซึ่งท่านผู้ฟังครอบครัวมกเฮาก็สามารถรับฟังกันได้กับรายการห้องสนทนามก ตึงสี่ภูมิภาคพร้อมกันทั่วประเทศออนไลน์ทั่วโลกนะเจ้าภาคกลางมกบางเขนกรุงเทพ เอ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ดกิโลเฮิรตซ์ภาคเหนือมกเชียงใหม่ เอ เอ็ม หกหนึ่งสองกิโลเฮิรตซ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมกขอนแก่น เอ เอ็ม หนึ่งสามหนึ่งสี่กิโลเฮิรตซ์และภาคใต้มกสงขลา เอ เอ็ม หนึ่งสองหกเก้ากิโลเฮิรตซ์หรือพอตึงภาพได้ยินตึงเสียงผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เรดิโอ ดอท เค ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ดับเบิลยู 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 ดอท เคอร์พลัสหกหนึ่งสอง ดอท คอม ดับเบิลยู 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 ดอท เคอร์พลัสหนึ่งสามหนึ่งสี่ ดอท คอม และ ดับเบิลยู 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 ดอท เคอร์พลัสหนึ่งสองหกเก้า ดอท คอม นะเจ้าก็ได้ยินตึงเสียงหันตึงภาพผ่านระบบมือถือปฏิบัติการ iOS หรือ Android ก็ได้อยู่ที่ไหนก็รับฟังกันได้ทั่วโลกนะเจ้าวันนี้เราไปพบกับเรื่องราวเกี่ยวกับพืชให้กันดีกว่ากับท่านอาจารย์สุนันท์ละอองศรีพร้อมกับท่านผอ.สุทัศน์ปินตาเสนอดีตผู้อำนวยการศูนย์วิจัยพืชให้เชียงใหม่กรมวิชาการเกษตรเนาะสวัสดีเจ้าท่านอาจารย์เจ้า
สวัสดีครับแสงเทียน
เจ้าท่านอาจารย์สุนันท์
สวัสดีครับท่านผอ.สุทัศน์ครับ
ครับ สวัสดีครับท่านอาจารย์สุนันท์คุณแสงเทียน แล้วก็ผู้ฟังวิทยุมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ทุกท่านครับ
วันนี้ อาจารย์ ได้ยินว่า เราจะสนทนากัน เรื่องถั่วหรือว่าเรื่องงา อาจารย์จะอู้เรื่องใดครับ
ครับวันนี้ก็
ถั่วและงา
ครับ ครับอาจารย์ครับ
ประเด็นถั่วนี่มันมีคำถามอยู่อันหนึ่ง
นี่ ครับ
แต่ว่าไอ้วิชัยเปิ้นว่ามีคนเอา เชียงใหม่หกสิบ ไรโซเบียม แล้วก็ปุ๋ยไปให้เปิ้นปลูกที่สลวง ต้องการปลูก เอาเจือพันธุ์ขายไปคืนไป การทำเจือพันธุ์ถั่วเหลืองยามฝนนี่เปิ้นจังทำกันว่าอาจารย์
ครับแม่นละครับ
ทำกันเดือนใดอย่าใดครับ
เป็น เป็นถั่วปลายฝนนะครับ
โอ้
ถ้าเป็นถั่ว ช่วงกรกฎาสิงหาเนี่ย มันเป็นถั่วปลายฝนแล้วก็ มันจะปลูกช่วง ช่วงก่อนหน้านี้ไม่ได้บางเจ้าก็ปลูกไปละแล้วก็บางเจ้าก็กำลังจะปลูก และเพื่อที่จะไปเก็บเกี่ยวในช่วง ต้นธันวา
ครับ
ธันวาก็ เอ่อปลายปลายพฤศจิกายน
อืม
แล้วก็ไปปลูกต้นธันวา แล้วก็เอาไปปลูกปะทอปลูกหลังนาครับ อันนี้
อ๋อ
ช่วงนั้นก็เป็นจะช่วง บ่ค่อยมีฝน ช่วงบ่ค่อยมีฝนนี่ก็จะทำให้เอ่อปัญหาคุณภาพเมล็ดพันธุ์ที่ดี เลยทางไอ้สลวงโมนี่ก็เป็นพื้นที่ปลูกถั่ว ปลายฝนที่ว่าจะทำเมล็ดพันธุ์ ส่วนแม่ฮ่องสอนเนี่ย จะเป็นถั่วต้นฝน
อืม
พฤษภามิถุนาเนี่ย
อ๋อ
ซึ่งก็ เป็นพันธุ์ส่วนมากกับพันธุ์ตาแดงหรือว่าพันธุ์เชียงใหม่หกสิบก็มีแต่ว่า จะเก็บเกี่ยวในช่วง ประมาณปลายกันยาถึงตุลาเนี่ยซึ่ง
อืม
ปลายกันยาตุลาเนี่ยช่วงนี้ก็จะ ฝนจะหนักหน่อยเพราะฉะนั้นก็คุณภาพของเมล็ดพันธุ์เนี่ยอาจจะ บ่ค่อย บ่ค่อยดีเท่าใด แต่ว่าหมายถึงเชียงใหม่หกสิบนะแต่ว่าถ้าเป็นพันธุ์ตาแดงนี่ก็ ยังพอได้พ่องอยู่ ถ้ามีจังหวะการเก็บเกี่ยว ที่ปะท้อยก็ ชิงจังหวะเก็บเกี่ยวดีๆในช่วงแดดๆเพราะว่าช่วงนั้นนี่ ฝนค่อนข้างจะชุกซึ่งก็ ขึ้นอยู่กับว่า เอ่อ ในช่วงนั้นมันจะมีฝนมากน้อยขนาดไหนครับนะครับ
อันมาตรฐานคุณภาพเมล็ดพันธุ์ที่ว่าเนี่ยมันเป็นจะไดอาจารย์
มาตรฐาน มันจะมีเป็นมาตรฐานของเมล็ดพันธุ์นะครับ
อืม
เมล็ด มาตรฐานของเมล็ดพันธุ์นี่ก็จะเป็นชั้น มาตรฐาน ชั้นพันธุ์ คัด จันพันธุ์ลักจันพันธุ์ขยายจันพันธุ์จำหน่าย
อืม อืม อืม
มาตรฐานนี่ก็ ถ้าเป็นพันธุ์คัดนี่ก็จะต้องความงอก สูงกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป หมายถึงพันธุ์คัด พันพันธุ์ลักก็เจ็ดเจ็ดสิบห้าพันขยาย ก็เจ็ดสิบ
อืม
พันพันขยายก็พันจำหน่ายนะครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เปอร์เซ็นต์
อ๋อ
ของต้นงอกในแต่ละกระสอบในแต่ละล็อตเนาะ แล้วก็ส่วน สิ่งเจือปนก็จะมีลำดับ เอ่อสักอะไรบ่เกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
อืม
หรือว่าถ้าเป็นเมล็ดพันธุ์อื่นปนก็จะ อย่างพันธุ์คัดนี่จะต้องบ่มีเลย แล้วก็พันธุ์จำหน่ายอาจจะมีบ่เกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือว่า ศูนย์จุดหนึ่ง เนี่ย ก็จะมีมาตรฐานกำกับอยู่ ส่วน มาตรฐานของ ถั่วที่เป็น เป็นถั่วน้ำมัน
อืม
เอ่อถั่ว ทั่วไปอันนี้ก็จะมีมาตรฐานเรื่องของ เอ่อความ สะอาดความชื้นอย่างนี้นะครับ
อืม
ความชื้นก็ปกตินี่ก็ เขากำหนดไว้บ่เกิน เอ่อ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นที่อาจารย์โอ้ ว่า ถ้าปลูก ในช่วงใดช่วงหนึ่ง คุณภาพของเมล็ดพันธุ์จะต่างกัน
นั่นนะครับ
เกษตรกรสามารถจะพอได้ก็ว่า เมล็ดพันธุ์ในช่วงนี้ ดีหรือบ่ดีเปิ้นพอจากที่ไหน
เมล็ด เมล็ดพันธุ์ช่วงนี้ดี หรือบ่ดีเนี่ย
หรือช่วงบ่ดีเนี่ย
พอพอได้จากในเรื่องของอันแรกนี่ก็คือเรื่องของเอ่อ ช่วงที่ เก็บเกี่ยวมันมีฝนก็
อ๋อ
แล้วก็ อันที่สองก็คือว่า ดูจาก ลักษณะของเมล็ด
อืม
ถ้าลักษณะของเมล็ดเนี่ยถ้ามันโดน โดนต้องว่าโดนฝนแล้วเนี่ย สีมันจะหมองไปหน่อย
อ๋อ
สีมันจะหมองแต่ว่าถ้าเป็นเมล็ดที่มัน บาโดนฝนเนี่ยมันจะสีมันสีมันใสครับ สี
มันเนาะเป็นมัน
มัน เป็นมันครับ อันนี้ก็ดูจากหมายถึงว่าเอ่อฟ้าฝนโดยดูจาก ที่ เฮาเมล็ดที่เฮาเอา ออกหมายถึงว่าเฮาเฮาเฮาสีหรือว่าเฮาเฮานวดเรียบร้อยนะครับ
อืม
ความเต่งมันจะแตกต่างกันออกไป นี่โดยประมาณทางด้านที่เรามองเห็นครับ
คือชาวบ้านก็อาจจะ เก็บเชื้อตัวเก่าเอาไว้ปลูก
แม่นนะครับ
เปิ้นก็อาจจะต้องสังเกตได้
ครับ
ว่า เมล็ดที่ได้มาดีหรือบ่ดี
ครับ
ส่วนความงอกนั้นต้องไปทดสอบเนาะ
ความงอกนี่จะต้องไป ทดสอบโดย เอา ไปลงในกระถาง ที่เป็นทรายก็ได้
อืม
สักสิบเมล็ดสมมติเนาะ
ครับ
สิบเมล็ดหรือว่าซาวเมล็ดเนี่ยเอาไปเพาะ เพาะปุ๊บเนี่ยถ้าสิบเมล็ดเนี่ยถ้ามันออกแปดเนี่ยแสดงว่าแปดสิบเปอร์เซ็นต์น่ะ
อืม
ถ้าเอาสุ่มมาแล้วนะถ้าเอาเลือกออกมาเนี่ยก็มาได้นะ
อืม
แล้วก็ถ้าสมมติว่ามัน เอ่อเพาะไปงอกสัก สองเม็ดเนี่ยแสดงว่า ก็มีสามเปอร์เซ็นต์งอกไปห้าเม็ดเนี่ยก็แสดงประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ส่วนมากนี่ก็ทางห้องแลบเนี่ยก็จะ เพาะนี่ก็จะต้องใช้ ห้าสิบหรือว่าร้อยเมล็ดครับ
เจ็ดสิบ เมล็ดที่งอกก็นับว่าดีแล้วเนาะอาจารย์
ครับโอ้ดีครับดีมากเลยครับ
ดีมากเลย แต่มันต้องแข็งแรงด้วยนะเนาะ
นอกจากความงอกอย่างที่อาจารย์ว่าเนี่ยก็คือว่า ความแข็งแรงเนี่ยมันคืออย่าง มันก็คือว่าเวลาเอาไปเพาะในทรายเนี่ย มันบุนออกมาง่ายเนาะครับ
อืม
แต่เวลาเอาไป ในดินทั่วไปมันก็แตกต่างกันออกไปนะว่า
อืม
ในบางที่เนี่ยเจอดินเหนียว แล้วก็ ก็น้อยอย่างก็ แดดช่วงปลูกไปได้ห้าหกวันเนี่ยแดด แล้วมันหน้าดินมันเหมือนเคลือบแข็งนะครับ
อืม
มันบุนออกมาไม่ได้ บุนออกมาไม่ได้มันก็เน่า มันตายนึ่งไปเนี่ย
อ๋อ ตายหนึ่งไป
ครับ ความแข็งแรงอันนั้นคือความแข็งแรงส่วนหนึ่งนะครับ
เป็น เป็นการประเมินความแข็งแรงเนาะอาจารย์
ครับ
อ่ะวันนี้อาจารย์มีประเด็นอย่างจะนำเสนอ เชิญเลยครับ
ก็เหมือนที่อนุว่าทั่วไปว่าเรื่องทัวร์ประเดี๋ยวนี้ก็คือว่า มันจะมีทัวร์เศรษฐกิจ กับทัวร์เมืองเนี่ย
อืม
ทำมาอู้ทัวร์เมืองก่อนว่า เขาก็จะหันว่าทัวร์เมืองเนี่ยทัวร์นี่มันเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวัน
อืม
ของ คนบอกว่าจะเป็น ใน เอ่อในชนบทหรือว่าในเมือง แล้วก็เรื่องทัวร์นี่ก็จะมีหลากหลายบอกว่าจะเป็นบะทัวแป๊บอย่างที่เพียนอู้ตะกี้เนาะ
อืม
แล้วก็บะทัว ที่ เอ่อหนุ่มนาพระอู้นี่เหมือนถั่วฟักยาวที่เป็น ถั่วฟักยาวที่เป็น ประเดี๋ยวมันชื่อ พันธุ์มันเป็นลายเสือนะครับ
โอ้
มันไปเป็นเป็นฟัก เป็นฟักสดเนี่ยแหละแต่มันมีแต้มเหมือนม้าน้ำหมากอ่ะมันจะ มันจะเป็นแต้มแต้มแต้มคล้ายลายเสือเนี่ย
อืม อืม
แล้วก็มันทนขึ้นได้ดี อันนั้นก็เป็นถั่วสำหรับ
อืม
กินฟัก แล้วก็เม็ดมันก็กินได้นะถั่วฟักยาว
อืม
ใส่แกงคงแกงแค่เนี่ยถั่วแปบก็ยังก็เหมือนกัน
ครับ
กินทั้งได้ตั้งแต่นม
อืม
แล้วก็จนถึงเมล็ด แก่มะเร็งเมล็ดเพื่อก็เอามา แกะเอามาแจ้เอามาแกงเนี่ย ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของ ชีวิตประจำวันนอกจาก วันนั้นไปปั่นจักรยานถามว่าจะปลูกถั่วอย่างแถวดอยสะเก็ด
อืม อืม
บอกว่าปลูกบะถั่วที่ไปเอานึ่งกินอะไรอย่างเอาบะถั่วแปะ
อืม
บะถั่วแปะนี่ก็เป็นถั่วแบบหนึ่ง
โอ้
ก็เปิดเอาอัน เอาเอาฟักมันมานึ่ง แล้วกินเมล็ดในมันเม็ดในมันจะมันๆนะ
อืม ถั่วหมูนี้มันเป็นถั่วธรรมชาติแต่ ปีหนึ่งมันออกเตื้อหนึ่งไงจ๊ะ
เป็นละครับ
อืม
ปีหนึ่งจะออกเตื้อหนึ่งไปว่าถ้าเฮียงกำลังปลูก อ๋อเวลาปลูกถ้าเราปลูกเจ้า มันก็จะไปออกดอกเดือนตุลานะครับ
อืม
ในช่วงที่มัน เอ่อช่วงแสงมันสั้นน่ะ
อ๋อ
ช่วงแสงมันสั้นนะก็มันจะไวต่อช่วงแสง แต่ว่าถ้าปลูก เดียวนี่ก็คือหันสักสองเดือนนี่ก็ มันก็คือดอกต้นมันจะสูงลงไปเหมือนกับถั่ว ถั่วลอดหรือว่าถั่วปี เนี่ยปลูกผมลองปลูกหลังบ้านโอ้โหเลื้อยขึ้นบนต้นไม้สูงเป็นสิบเมตร
ปวดท้อ
แล้วก็ขึ้นต้นไม้แล้วก็แบบมีดอกนะครับ
อืม
แล้วก็พอมันต้องรอช่วงแสงให้มันได้ก่อน
อืม
ทำทำแบบนั้นก็เลยปลูกถั่วที่อันเป็นถั่วฟักยาวธรรมดาเนี่ย
อืม
ปลูกพร้อมกันเนี่ยประเดี๋ยวนี้ถั่วฟักยาวนี่พอเป็นคืบละหมายถึงหมายถึงฟักมันนะครับ
อืม อืม
อันนี้ก็ เหมือนกับว่าเอ่อ ลักษณะของของถั่วนี่ก็จะ แตกต่างกันออกไป ทำถั่วนั่นก็เป็นถั่ว ถั่วลอดอาจารย์แอถั่วลอดที่ เอ่อเปิ้นปลูกกับข้าวไร่อะ
มันรอดเหรอ
มันหมายถึงว่าเปิ้นปลูกข้าวไร่ ข้าวไร่มันก็จะขึ้นทางบนเนาะ
อ๋อ
ข้าวไร่มันก็จะปุ้งขึ้นทางบนเหมือนข้าวเขาเนี่ย ใหญ่ขึ้นทางบนถั่วลอดเนี่ยมันก็จะ ลอดไปตามซอกของข้าวไร่นะ
อ่อน
มันก็จะเหมือนกับว่าคุมวัชพืชอันอื่นไปในตัวเนี่ย
โอ
ป้ลูกข้าวปลูกถั่วก็คือได้กินทั้งถั่วทั้งข้าว
กินฟักหรือกินเมล็ดนะ
<laughs> กินกินกินฝักถ้าก็เมล็ดได้เลย
อ๋อเมล็ดก็กินได้
ครับสองอย่าง
รอดไปรอดมา
ลอดไปลอดมา
เออ
แล้วก็อันถั่วลอดอาจารย์
แล้วถั่วพูเหรอประเดี๋ยวนี้บ้าน มีคนปลูกกันสักเท่าใดเนาะ
ก็มีอยู่นะครับแล้วก็ตามหัวตามเท้าตามที่ปั่นจักรยานไปก็ดู ก็จะเป็นเอ่อ ก็ถ้าว่าปลูกบักกัน บักให้นักต่อใด
อืม
สี่ห้ากอไอ้บ้านไหนแต่แต่นะ
อืม
แล้วก็มันก็จะเลื้อยขึ้นไปมันก็มีถั่วพูฝักต้อยเนาะ ถั่วพูฝักใหญ่
อืม
อันนี้ก็จะ ก็ต้องว่าเอ่อเอาไว้ เอ่อกินกับ ลาบกับน้ำพริกอย่างก็ว่าไป อาหารเมืองก็
อืม
สามารถที่จะเหมือนกับว่าอย่างเรา กินภายในครัวเรือนเป็นถั่ว ที่เป็นมีประโยชน์ ต่อ
แล้วถั่วดาวอินคานี่มันกินได้ไหม
ถั่วถั่วดาวอินคานี่ก็จะ ลักษณะ ของของของเขานี่ก็คือว่าเป็นมันมันเลื้อยเนาะ
อืม
เลื้อยก็กินยอดบางคนก็เอายอดมันไปแกงใส่บะหนุน
นั่น
แกงใส่บะหนุนหมายถึงว่าอันตัวตัวยอดมันเนี่ย
อืม
ตัวหน่วยมันนี่ก็ ประเดี๋ยวนี้โอ้คนต้องการนักราคาดี ของถ้ามีน้อยมันจะราคาดี
อืม
เหมือนที่เราเคยพูดกันไว้เมื่อก่อนเลยว่าเออปลูกไว้สี่ห้ากอสิบกอในบ้านเนี่ย
ครับ
ได้ใช้ประโยชน์แล้วก็
อืม
หน่วยมันก็โอ้ประเดี๋ยวเมื่อก่อนที่เขา รณรงค์กันแต่ๆเนี่ยนะ แล้วก็กิโล ห้าหกสิบบาทเมล็ดในมันนะ
อืม
เมล็ดในดำๆอ่ะโอ้เดี๋ยวกิโลเป็นร้อยปลายสองร้อยคน
โอ้
แล้วก็อันนี้ของมันมีน้อยอย่างที่ว่านะครับ
มันได้ประโยชน์อย่างอาจารย์
ไม่ประโยชน์ของมัน
ดาวอินคาเนี่ยน้ำมันมันก็เลยจะได้
น้ำมันมันเนี่ยมันจะมีเอ่อ ตรงข้ามกับ กับถั่วเหลือง โอเมก้าสาม
อืม
สามหกเก้า
อืม
โอเมก้าสามนี่ก็ส่วนมากเมื่อก่อนมันก็คือ จะเป็นอย่างเงี้ย เอ่อต้องกินปลาทะเลน้ำลึกเนาะ
อืม
โอเมก้าสามเนี่ยมันจะมีโอ้เป็นสี่สิบห้าคนนะ
อืม
สี่สิบห้าโอเมก้าหกนี่จะมี เอ่อประมาณสิบห้า
อืม
โอเมก้าเก้านี่ประมาณ ห้าไอเนี่ยประมาณนี้นะ
โอ้
แต่ว่า ถ้าถั่วเหลืองเนี่ย จะมีเก้านี่สูงสี่สิบ แล้วก็หกนี่ใกล้เคียงกัน
อืม
ถ้าสามนี่มีสักสิบเนี่ยนะครับมีน้อย
อืมอืม
คือมันจะสลับกัน
อืม
แล้วก็ น้ำมันดาวอินคานี่ก็เอาไปทำเรื่องเครื่องสำอางอย่างเมื่อก่อนเนี่ยนะ เครื่องสำอางบางคนเรามากินเรื่องของ
อืม
ลดดีท็อกซ์พ่อง ที่ถ้า
อ๋อ
เอามาใช้ประโยชน์ในเชิงของเวชกรรมครับ
อ๋อ
แล้วก็ เปลือกมันถ้าถ้าเม็ดอย่างที่เราโอ้ถึงเนี่ยก็คือ เอ่อนอกจากไปหีบน้ำมันนั่นน่ะ เม็ดมันที่เป็นสีดำๆเต้าหัวแม่มือเนี่ย
อืม
เปิ้นก็เอามาคั่ว คั่วเราใส่ถุงขาย
กินได้
แล้วก็มาแกะกินเหมือนทานตะวันเนี่ยครับ
อ๋อ
กินทางในมัน
อืม
บางคนโอ้กินแล้วก็สบายดี สบายดีแล้วก็ หลับดีเองประมาณนั้น <laughs> แล้วแต่คน
อ๋อ บางคนกินแล้วก็เมาหัว
บางคนกินแล้วเมาหัว
อืม
แล้วก็ตัวเปลือกข้างนอกมัน ที่มันก่อนที่จะ มีเม็ดในเนี่ยมันจะมี
เปลือกหุ้ม
เปลือกหุ้ม เปลือกหุ้มสีน้ำตาลอยู่ตรงนอกเลยนะ
อืม
บางคนประเดี๋ยวนี้ขายกิโลวันนั้นไปถามซื้อ กิโลละร้อย
โอ้
เราเอาไหมอย่าง เอามาต้มแบบชาเนี่ยวะครับ
อัน
เอามาต้มแบบชาแล้วกินกินแล้วก็บางคนก็เพิ่นก็ถูกโรคถูกลมเพิ่นเนาะ
เนาะ
ก็ กินแล้วก็สบายดีเสาะซื้อกัน คือคือ
น้ำมันหมูนี้นี่เทียบกับน้ำมันงานี่มันเป็นจะไดจ้ะ
น้ำมันงา น้ำมันงานี่มันจะเอ่อ เหมือนเหมือนกับ ดาวอินคาเนี่ยนะครับ
อืม
แต่กลิ่นมันจะคนละอย่างนะครับอาจารย์
โอ้
กลิ่นมันคนละอย่างแต่ว่าคุณค่าทางโอเมก้า สามหกเก้าเนี่ยก็ใกล้เคียงกันครับ
โอ้
เป็นน้ำมันที่มีคุณภาพแต่ว่า ผม เอ่อน้ำมันของดาวอินคานี่บาง บางที่นี่ก็เปิ้นเอาไปทำเอาไปใส่จานใส่สลัดอะครับ
อืม
เอาไปใส่สลัด แล้วก็ เอ่อน้ำมันงาเนี่ยเอาไปใส่สลัดเหมือนกันนะ
อืม
แล้วก็อันนี้ก็หมายถึงว่าน้ำมันงานี่เห็นวันนั้นไปดูที่ร้านสะดวกซื้อ เขาเรียกว่ามีซอสถั่วเหลืองเนาะ
อืม
ต้นมีซอสน้ำมันงาด้วยวะ
โอ้
อาหารหมู่เกาหลีอาหารญี่ปุ่น
อืม
เวลาเปิ้นทำอาหารเขาก็เออที่มันมันนั่นมัน เปิ้นใส่ซอสน้ำมันงา
ใส่ซอสน้ำมันงา
เขาก็เออ มันเป็นกลุ่มที่เป็นว่าเครื่องปรุงของอาหารญี่ปุ่น เครื่องปรุงของอาหารเกาหลี เครื่องปรุงของ อาหารฝรั่งเนี่ย
แล้วน้ำมันงาส่วนหลายมันมาจากงาอย่างงาดำงาแดงงาขาวกันหรือจะได้จ้ะ
มัน มันจะเป็นเอ่อ ของเขาจะแยกเป็นกลุ่มครับ
อ๋อ
เป็นกลุ่มบางบางอย่างแม่ฮ่องสอนเนี่ยเป็นใจ งาดำเนาะ
งาดำ
ที่เอาไปหีบน้ำมันเนี่ยนะ
อืม
แล้วก็เปิ้ลเขาบอกว่างาดำเนี่ยมันจะมีเรื่องของสารสำคัญเนี่ยมันจะแตกต่าง หมายถึงว่ามันกับ เอ่อเบต้าแคโรทีนเนี่ยเนี่ย
อืม
มันจะมีหนักกว่าตังงาขาว
อืม
แล้วก็ ตัว ตัวงาขาว งาขาวนี่ก็เวลาเขาทำซอสนี่ดูแล้วมันสีมัน เอ่อน่าจะเป็นใจงาขาว สีอาหารเขาจะได้งาม
อืม อ๋อ
เวลาเอา เอ่อเป็นห้อยยำหน่อนะ
อืม
เวลาใส่งาขาวเนี่ยมันดูสีเข้าท่าอ่ะ
อืม
แต่เวลาใส่งาดำ สีมันคลือว่าเศร้า
แล้วงานวิจัยพันธุ์งานี่มันอยู่ที่ไหนอาจารย์
งานวิจัยพันธุ์งานี่ทำที่ ศูนย์วิจัย พืชไร่อุบลราชธานี
อ๋อ โอ้
ก็จะมีงามตัวของงาแดงครับอาจารย์ครับ
งาแดง
งาแดงนี่ก็จะเอ่อ ก็ ผมกินนี่ก็ เอ้ย ก็บัดแตกต่างกันนะแต่ที่นี้ ก็มีหลายงานวิจัยเหมือนที่อาจารย์ว่าทางเภสัช เอ่อเปิ้นก็สกัดเอาน้ำมันงาเนาะ
อืม
หรือว่าบางส่วนของสารสำคัญจากงา บ่ว่าจะเป็นงาขาวงา แดงงาดำเนี่ย
อืม
เอาไปทำเป็น แคปซูลเหมือนเอ่อ เหมือนน้ำมันตับป่าอาจารย์
โอ้
น้ำมันตับป่าแล้วใส่เป็นแคปซูลแคปเจลเนาะ
อืม
แล้วมากินกับคนที่เป็น โรคเอ่อ หลายๆอย่างเนี่ยหมายถึงว่า มันก็จะมีสรรพคุณของ
อืม
ของเอ่อที่เป็นคุณค่าทางยา หรือว่าสาร ต้านบำรุง สุขภาพ โอ้โดยที่ถูกๆนะครับอาจารย์เม็ดหนึ่งครับโอ้
อืม
เป็น สี่ห้าสิบบาทนะครับ กระปุกเป็นพันนะครับ อันนี้ก็ เป็นมีการวิจัยแล้วก็มีการวิเคราะห์ทาง สารสำคัญทางโภชนะเภสัชภัณฑ์เรียบร้อยแล้วเนาะ
แล้วงาขี้ม้อนเหรอ
งาขี้ม้อนนี่ก็ จะเป็นทำทำตัวหนึ่ง
แถบกลุ่มหนึ่งเลยเนาะ
ทำกลุ่มหนึ่งเพราะว่าเอ่อจะลักษณะเป็นทางเหนือห้องงามน
อืม
งามนนี่ก็ เอ่อปลูกไปเป็นในปะน้อยเหรอ ก็ปลูกช่วงมาเดียวนี่แหละปลูกโอ้ ที่บนทาง ทางเอ่ออย่างเชียงดงเชียงดาวทางแม่ฮ่องสอนเนี่ยปลูกกันหลาย
อืม
ปลูกตาม ไร่ไอ้หัวให้ปลายนานี่นะ
ครับ
แล้วก็ ส่วนมากเพิ่นจะปลูก แล้วก็ได้ก้ามาก็เอาเอาก้ามันแยกปลูก
อืม
ก้าเมื่อก้ามันได้สักคืบปลายน่ะเอาไปปลูก
อืมอืม
ปลูกก็ ต้นมันก็ทรงพุ่มมันก็ ประมาณ ห้าหกสิบ เซนน่ะ สูงก็ประมาณเอ่อ เมตรหนึ่ง ทีนี้ ลักษณะของ ของการออกดอกมันก็เป็นเป็นไวต่อแสงเหมือนกัน
อืม
แล้วแล้วก็ได้เม็ดมันเม็ดมันมามันเป็นพวงแล้วนี่ก็เม็ดมันก็มนมน เวลาเขาปลูกงา พืชตระกูลงาทางทางเหนือเนี่ย ปลูกต้นฝนปลายฝนเนี่ยนะครับมันจะ
อืม
มันจะสู้วัชพืชได้ดีครับอาจารย์ครับ
โอ้
เรื่องหญ้าเนี่ยมันต้องห่วงถ้าเราปลูกข้าวเนี่ยโอ้ยจะต้องเอาหญ้า
อืม
เว้นวันโน่นนี่นั่นเนี่ยนะ
อืม
มันแข่งขันกับวัชพืชเนี่ยไม่ได้ แต่ปลูกงา มนหรือว่างาธรรมดาเนี่ย มันยังคุมได้ดี
ครับ งาขี้ม้อนนี่ก็เป็นอาหาร ของเจ้าบ้านประจำอยู่เหมือนกันเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นเปิดเอาใส่ข้าวหลาม
อืม
เอาข้าวหลาม แล้วก็เป็นข้าว นุกงา ทางบนดอยก็เป็นข้าวปุ๊ก ข้าวปุ๊กนี่ก็คือ
โอ้
ข้าวนุกงาทางเหนือเนี่ยแหละแล้วก็ ข้าวนุกงาทางเหนือในเวลาข้าวซุกแล้วก็ตำงาม้อนนั่น
อืม
ใส่ แล้วกิน
ได้ประโยชน์
แล้วก็ มีประโยชน์
ทางโภชนาการ
โอเมก้าสาม
เอาไว้เจอกันใหม่ในข่าวต่อไปเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
ขอบพระคุณครับ
ก็ติดต่อท่านผอ.สุทัศน์ปินตาเสนโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า ศูนย์ สี่ เจ็ด แปด ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า ศูนย์ สี่ เจ็ด แปด ห้า นะคะเวลาเสี่ยงเห็นละขอบคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังรับชมรายการห้องสนทนามกวันการและก็วันพัด สิบสามนาฬิกาห้านาทีกับทีมงานสถานีวิทยุมกเชียงใหม่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ท่านอาจารย์สุนันท์ละอองศรีผู้ดำเนินรายการขอบคุณท่านผอ.สุทัศน์ปินตาเสนคณะทำงานภาคประชาชนสถานีวิทยุมกเชียงใหม่ท่านก็เป็นข้าราชการบำนาญกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อดีตผู้อำนวยการศูนย์วิจัยพืชไร่เชียงใหม่ข้าเจ้าเสงเทียนเนียมทรัพย์ร่วมดำเนินรายการคุณพิสันเนียมทรัพย์ควบคุมเสียงทีมงานสถานีวิทยุมกเชียงใหม่พร้อมเครือข่ายตึงสี่ภูมิภาคนำช่วงนี้จากท่านฟังไปก่อนยินดีจะนักที่ติดตามปะกันได้ในเตือบต่อไปสวัสดีเจ้าท่านอาจารย์เจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ